สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกนะคะ เจ้าต้นมอนสเตอร่านะ ที่คุณยายบอกว่าเออซื้อเมล็ดมาเพาะนะคะ เอ่ออันนี้คุณยายเพาะได้ห้าสิบเมล็ดนะ มันได้ประมาณแค่สิบปากกระถางนะห้าสิบปต้นเองนะเราก็เสี่ยงเอานะ เพราะว่ามันก็ขึ้นยากอยู่นะ คุณยายได้สิบกระถางนะ อันนี้เอ่อคือกระถางนี้คุณยายได้ขยายให้มันเป็นกระถางใหญ่คือสิบห้านิ้วแล้วนะสิบห้านิ้วแล้วคุณยายก็จะมาไว้เอ่อโคนต้นไม้ใหญ่นะโคนต้นไม้ใหญ่ เพื่อที่จะให้เขาเอ่อได้ไต่ไต่ขึ้นไปบนโคนต้นไม้ใหญ่นะ นะคะ อันนี้ในกรณีหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณยายก็จะพาไปเอ่อดูต้นอื่นๆอีกนะคะ อันนี้นะคะเป็นทั้งหมดเลยนะที่มันเอ่อโตขึ้นแล้วนะ มันโตขึ้นแล้วแล้วก็กระถางมันเล็กแล้วนะ เดี๋ยวคุณยายจะทำการขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เออปักปักเสาหลักให้เขานะคะ คุณยายไปซื้อเสาหลักมาแล้วนะ เดี๋ยวก็จะทำพิธีเลยนะคะ อย่างเช่นต้นนี้นะ เจ้าต้นนี้มันยั้วเยี้ยแล้วนะ เดี๋ยวคุณยายก็จะตัดนะคะ ตัดแล้วก็ปลูกใหม่เลยนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนด้วย แล้วก็เหลือตอเก่าไว้เพื่อตอเก่าเขาจะได้เกิดต้นใหม่ขึ้นมานะ เดี๋ยวคุณยายจะพาทำเลยนะคะ สักครู่ค่ะ โอเคค่ะ คุณยายก็ต้นแรกนะ อันนี้ต้นแรกเกิดจากการตัดกิ่งมานะ ตัดกิ่งมาปลูกเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะ คุณยายก็รักษาเวลา เออนี่นะคะ ก็เตรียมกระถางใหญ่ คุณยายใส่กระถางใหญ่เลยสิบห้านิ้วเลยนะคะ เพื่อว่าไม่ต้องขยายกระถางบ่อยๆนะ เพราะว่าต้นไม้เขาก็โตใหญ่แล้วด้วยนะ ก็จะมีเสาหลักนะคะ มีเสาหลักแบบนี้นะ อืม นะคะ เสาหลักนะ ให้สูงซื้อซื้ออย่างสูงมาเลยนะคะ มันมีหลายขนาดนะ แต่ว่าให้เลือกอย่างสูงมาเลยนะ แล้วก็จะมีดินนะคะ มีดินนะคะ มีดินแล้วก็มีกาบมะพร้าวสับหยาบสับละเอียดก็ได้นะคะ ต้องต้องใส่กาบมะพร้าวสับด้วยนะคะ เพราะว่าเขาต้องการเอ่อให้น้ำเดินได้ดีด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเอ่อรากเขาจะไม่เดินนะคะ ไม่เดินใบมันก็จะไม่งามนะ นะคะ เพราะต้องการดินร่วนซุยเลยนะคะ อันนี้ปลูกเสร็จแล้วนะ คุณยายก็ใส่เอ่อปลูกใส่น้ำหมักแล้วนะคะ ใส่น้ำหมัก น้ำหมักเราก็ใส่ไปตามปกติ แล้วก็เราจะมีปุ๋ยออสโมคอสนะ ใส่ไป ออสโมคอสนี่ใส่เพื่ออะไรฮะ ใส่เพื่อบางมันเป็นปุ๋ยละลายช้านะ เขาก็จะทำงานของเขาไปเรื่อยๆนะ นะคะ เราจะเร่งเราจะลดน้ำอะไรก็แล้วแต่เรานะ อันนี้เป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะ ขาดน้ำไม่ได้เลยนะคะ ต้องรดน้ำตลอดเวลานะคะ อากาศร้อนก็ต้องรดเช้าเย็นเลยนะคะ เพื่อที่ใบเขาจะได้สวยงามตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวคุณยายจะพาไปดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือเอ่อ ตัดเอ่อขยายลำต้นเลยนะคะ ขยายต้นมาเลยนะ แป๊บหนึ่ง มาชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะพาทำนะคะ นี่คุณยายรื้อมาแล้วนะรื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปทำกันนะคะ ไปทำกันเลย อันนี้อันนี้เป็นการเอ่อขยายต้นเอ่อขยายกระถางเฉยๆนะ ไม่ได้ขยายต้นนะ ขยายกระถางนะคะ เพราะว่ากระถางมันเล็กแล้วก็มาใส่กระถางใหญ่นะ แล้วก็แบบนี้เลยนะคะ ยกมาเลยนะคะ ยกมาเลย แล้วก็มาใส่กระถางมาใส่กระถางใหญ่นะ แล้วก็มีเสาหลักให้เขาด้วยนะ เสาหลักนะ แล้วก็เทดินลงไป เอาดินเก่าเขาเนี่ยใส่ลงไปเลย ดินเก่าเขาเริ่มเหนียวแล้วนะ เริ่มเหนียว เราก็ใส่ดินใหม่ลงไป เอาดินใหม่ใส่ลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมานะ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็ดึงเสาขึ้นมา ดึงเสาขึ้นมาเลยนะคะ ให้ได้แบบนี้ ในกรณีที่เราเราอยู่คนเดียวนะ เราช่วยตัวเองนะ แล้วก็ต้องมีวิธีการ ทำยังไงเราจะทำเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วนะ นี่ก็สวยไหม นะคะ ก็โอเคนะ นี่เราก็ใช้เชือกนะคะ ใช้เชือกรัดเลยนะคะ ใช้เชือกรัด การรัดเชือกนะคะ รัดเชือกนี่ เดี๋ยวคุณยายจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะ ใส่ กับ กับมะพร้าว อันนี้คุณยายเอ่อสับสับละเอียดนะ สับละเอียด หยาบก็ได้ละเอียดก็ได้นะ แต่คุณยายใช้ละเอียดเพราะว่ามันมันชุ่มน้ำประกันนะ โอเค แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะ ปุ๋ยเนี่ยค่ะ ใส่ปุ๋ยลงไป นะคะ ใส่ใส่เพื่อกันลืมนะ บางทีเราไม่ได้ใส่เขาเนี่ย เจ้าปุ๋ยตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยละลายช้า คือจะจะละละลายตลอดเวลา แต่มันช้ากินเวลาใช้เวลาได้เป็นปีนะ เขาจะอยู่ในกระถางต้นไม้แต่ละชนิดเป็นปีเลยนะ ปุ๋ยตัวนี้นะ อืม นะคะ โอเคเสร็จแล้วแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นการขยายเอ่อขยายต้นนะคะ ขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็มีหลักให้เขา อันนี้ก็จะอยู่อีกเป็นปีเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นปีเลยกว่าเขาจะโตขึ้นมานะ กว่าเขาจะโตให้ให้พ้นหลักของเราอันนี้นะ ก็เป็นปีนะ เดี๋ยวคุณยายจะพาชมอีกที อันนี้คุณยายจะเล่านะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ลืม อ่าเล่านะ คุณยายจะเล่าว่าเอ่อการที่เราเอาเชือกผูกนะ โอเค เราเอาเชือกผูกเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราต้องการความสวยงามนะคะ เหมือนกับเราเอ่อ เหมือนกับเราจัดระเบียบเขานะ จัดระเบียบเขาให้อยู่อย่างนี้อย่างนี้ แต่ว่าเราต้องคอยดูเชือกนะคะ คอยดูเชือกที่เราผูกนะคะ นะคะ อย่าให้ตึงเกินไป แล้วก็เวลาต้องคอยดูว่าถ้าเขาตึงแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยเขาโตขึ้นแล้วเนี่ย เชือกเนี่ยเราต้องคอยตัดแต่งเขานะคะ อย่าปล่อยเชือกไว้เหมือนเดิมนะ ไม่อย่างนั้นต้นเขาก็จะไม่โตนะคะ ไม่โตเพราะเชือกมันมันดึงไว้อะนะคะ เชือกมันดึงไว้นะ ข้อสำคัญนะ อันนี้ก็คือการเอ่อต้องคอยดูแลเชือกที่ผูกเขานะคะ ตัดแต่งเขาตลอดเวลานะ โอเคค่ะ วันนี้คุณยายก็พามาชมนะคะ การขยายเจ้าต้นเอ่อมอนสเตอร่าของคุณยายนะ โดยการใช้เสาหลักปักนะ แล้วก็ใช้กระถางให้ใหญ่ขึ้น โดยเอ่อเราจะได้เพื่อความสวยงามของต้นมันด้วยนะ ต้นมันก็ใหญ่มากแล้วนะ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวคุณยายก็ต้องขยายเหมือนกันนะ ขยายเหมือนกันเลยนะคะ นี่คุณยายเตรียมแล้วนะ มีเสา มีเสาหลัก มีดิน มีกระถางใหญ่นะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวคุณยายจะกลับมาหาคุณยายนะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ